สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถไปปุ๊บนะครับแล้วเราจอดเทียบฟุตบาทฝั่งขวามือนะครับ ที่จอดนะครับสมมติว่าเรามีที่จอดอยู่แค่ ริมฟุตบาทฝั่งขวามือนะครับเราก็ไปเทียบฟุตบาทนะครับวิธีการเทียบฟุตบาทจะเป็นยังไงนะครับมีวิธีการกะยังไงนะครับมีวิธีการมองมีวิธีมีจุดสังเกตยังไงในรถนะครับนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยครับ เราจะเลียบมานะครับแล้วเราจะจอดชิดขวานะครับตรงข้างฟุตบาทนะครับเมื่อเราเดินมานะครับเราคิดว่าเราจะจอดตรงหน้านะครับเราหมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนพวงมาลัยขวาให้หมดเลยนะครับปึ๊บนะครับพอเราหมุนพวงมาลัยขวามาใช่ไหมครับให้นะครับเสา A นะครับเลยนะครับเลยที่เป็นฟุตบาทมานะครับแล้วก็คือล้อตรงครับนะครับพอคือล้อตรงมาได้นิดนึงนะครับเราก็หมุนซ้ายครับนะครับค่อยๆเลียบไปครับหมุนซ้ายมาประมาณครึ่งวงนะครับแล้วก็ดูนะครับ ดูกระจกมองข้างครับว่าเราขนานกับ ตัวฟุตบาทหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ขนานนะครับเราหมุนขวาไปครับนะครับหมุนขวาไปอีกสักหน่อยนะครับ ให้นะครับฟุตบาทนะครับอยู่เลยโคนเสา A มาด้านในนะครับเมื่อเลยมาปุ๊บเราก็หมุนคืนพวงมาลัยให้ตรงครับพอตรงเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับเราก็เดินซ้ายหมุนซ้ายไปอีกนะครับหมุนซ้ายแล้วก็ดูกระจกมองข้างครับว่าเรา ขนานหรือยังนะครับขนานแล้วก็คือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงปุ๊บเห็นไหมครับพอคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือเราเรียกฟุตบาทนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ครับมีช่องว่างนะครับประมาณนี้นะครับให้เราเปิดประตูได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าเอ๊ะพี่ตั้มครับ มันต้องชิดกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเผื่อรถเข้ามาเฉี่ยวมาชนด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะมีวิธียังไงนะครับ เราก็นะครับใส่เกียร์ R ครับ นะครับดูกระจกมองข้างครับนะครับหมุนไปทางเราจะชิดไปทางขวาใช่ไหมนะครับเราหมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับนะครับหมุนนะครับหมุนไปนะครับ หมุนไปนะครับให้นะครับให้ท้ายเรานะครับ ให้ท้ายเรานะครับเข้าไปหานะครับพอด้านท้ายเรานะครับบาง ช่วงหลังเรานี้นะครับ บังฟุตบาทปุ๊บเราก็คือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงให้เข้าไปนะครับพอเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนซ้ายครับเอ้ยหมุนซ้ายครับถูกต้องแล้วครับหมุนซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยดูครับ ค่อยๆดูว่าฟุตบาทเริ่มเผยออกมานะครับเริ่มเผยออกมาปุ๊บนะ พอตัวถังเรานะครับขนานกับฟุตบาทใช่ไหมครับ พอขนานฟุตบาทปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับ พอคืนล้อตรงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ P ครับปึ๊บ เรียบร้อยครับทีนี้เมื่อใส่เกียร์ P เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองเปิดประตูไปดูครับเห็นไหมครับว่า ระยะห่างนะครับสั้นลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพื่อให้ แต่ก็จะมีระยะห่างอยู่ประมาณนึงนะเพื่อให้เรานะครับสามารถเปิดประตูได้นะครับนี่ก็คือระยะห่างประมาณนึงนะครับใน ประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับให้เราเปิดประตูออกไปได้นะครับ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับ ให้ ตัวถังรถเรานะครับชิดมากกว่านี้อีกนะครับเราก็ ถอยหลังมาอีกทีนึงนะครับถอยหลังมาแล้วทำแบบ step เมื่อกี้เหมือนเดิมครับถอยหลังมานะครับถ้าถอยหลังมาปุ๊บถ้าข้างหลังมันชิดหน้าไปเราก็เดินหน้าไปอีกหน่อยนึงนะครับก็เดินหน้าถอยหลังชิดขยับขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปประมาณนี้นะครับ เราจะเข้าไปที่ฟุตบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเราหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับไปทางขวานะครับ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับช้าๆนะครับนะครับเมื่อนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับว่า นะครับแนวฟุตบาทนะครับเลยโคนเสา A มานะครับเพื่อนๆก็คือล้อตรงนะครับพอคือล้อตรงได้นิดนึงแล้วก็หมุนซ้ายครับนะครับหมุนซ้ายไปครับค่อยๆหมุนซ้ายไปนะครับพอหมุนซ้ายเสร็จแล้วนะครับก็ดูกระจกมองข้างครับนะครับดูว่ารถเรานะครับขนาน หรือยังถ้าขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ โอเคครับนะครับแต่ถ้าคิดเพื่อนๆคิดว่าเอ๊ะ มันเข้าไปได้อีกนะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาอีกทีนึงครับหมุนขวานะครับหมุนขวาเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็คือล้อตรงครับนะครับพอคือล้อตรงปุ๊บนิดนึงนะครับแล้วก็หมุนซ้ายครับค่อยไปนะครับค่อยๆไปครับนะครับดูปุ๊บ เราก็ดูครับว่าเราขนานหรือยังนะครับเราขนานหรือยังนะครับดูดีๆครับดูกระจกมองข้างนะครับว่าเราขนานไหมนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าขนานแล้วนะครับโอเคเราก็จอดไปทำธุระของเราได้เลยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูด้านนอกนะครับว่าเมื่อเราจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ จอดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมีช่องว่างประมาณนึงให้เราพอเดินเบียดออกมาได้นะครับนี่ก็คืออันนี้ก็เป็นฟุตบาทนะครับฟุตบาทจริงๆนะครับเป็นฟุตบาทที่สูงจากพื้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ด้านซ้ายนะครับของรถเรานะครับก็จะมีพื้นที่ว่างให้รถวิ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะ มีช่องให้เรา พอได้เปิดประตูได้นะครับนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ๊ะ มันสามารถจอดเข้ามาได้อีกได้นะเพื่อนก็ทำ step เดิมนะครับเดินหน้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็คือล้อตรงนะครับคือล้อตรงแล้วก็เดินมานะครับแล้วก็มองกระจกมองหลังนะว่าเราขนานกับตัว ฟุตบาทหรือยังนะครับถ้าขนานปุ๊บเราก็คือล้อตรงนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับในการจอดเลียบฟุตบาททางด้านขวานะครับ นะครับเดี๋ยวผมนะครับสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับจะจอดนะครับตรงฟุตบาทฝั่งขวานะครับเพื่อนๆขับรถมาปุ๊บนะครับนะครับเราก็นะครับหักพวงมาลัยนะครับไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อให้เรานะครับ วิ่งเฉียงเข้าไป 45 องศาเข้าหาฟุตบาทนะครับ เมื่อเราเฉียงเข้าไปเสร็จแล้วนะปุ๊บทีนี้นะครับเราก็ดูนะครับตรงโคนเสาเอฝั่งขวาฝั่งเรานะครับฝั่งขวานะครับ ให้เลยนะครับขอบฟุตบาทไปนะครับ ให้ขอบฟุตบาทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โคนเสาเอนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ในระดับสายตาของเราที่เรานั่งอยู่นะครับ เราก็ดูนะครับปั๊บนะครับ เราก็วิ่งเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็พอเราวิ่งเข้าไปปุ๊บเราก็คือล้อตรงนะครับ พอคือล้อตรงเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งได้ประมาณหนึ่งแล้วก็หักซ้ายครับนะครับหักซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เมื่อหักซ้ายเยอะที่สุดนะครับเราก็ชะลอนะครับ เท้าแตะเบรกชะลอปุ๊บปล่อยให้รถไหลไปช้าๆครับ จังหวะนี้นะครับเราก็มองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับ ดูว่าตัวถังเรานะครับขนานกับฟุตบาทหรือยังนะครับนะครับ เมื่อขนานกับฟุตบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เบรกครับปุ๊บแล้วก็คืนล้อตรงปั๊บมา แล้วก็วิธีนะครับ เช็คล้อตรงนะครับ ว่าเราล้อตรง หรือแล้วก็ตัวถังเราตรงนะครับ คือล้อตรงกับตัวถังนี้นะครับ เราก็เดินหน้านิดนึงครับปล่อยเท้าจากเบรกเดินหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็เช็คดูว่ารถมันเฉออกทางซ้ายหรือเฉทางขวาไหมนะครับถ้าเฉทางซ้ายนะครับเราก็หมุนขวาคืนพวงมาลัยไปทางขวานะครับ ถ้ารถเฉไปทางขวาเราก็คืนพวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับ แต่ถ้านะครับ รถวิ่งตรงๆนะครับ เราก็แสดงว่ารถเรานะครับล้อตรงแล้วนะครับล้อตรงกับตัวถังเรียบร้อยแล้วครับปั๊บเราก็ ดูนะครับระยะห่างจากตัวถังรถเรากับฟุตบาทโอเคไหม ถ้าโอเคปุ๊บนะเราก็ลงรถไปทำธุระของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าพี่ตั้มก็ยังเป็นมือใหม่นะบางทีกะระยะก็ยังไม่แม่นเลยนะครับ พอจอดเข้าจริงๆ ก็กลัวล้อแม็กจะไปคูดฟุตบาทนะครับ ก็จอดห่างเป็นวาเลยนะครับแล้วทีนี้เราจะทำยังไงครับ วิธีแก้นะครับก็คือเราก็ต้องถอยหลังนะครับ พี่ตั้มเราเดินหน้าไม่ได้เหรอทำไมต้องถอยหลังด้วยล่ะนะครับ วิธีเดินหน้าก็ได้ครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆกะระยะได้นะครับถ้าเพื่อนๆกะระยะได้นะครับ แต่ทำไมพี่ตั้มถึงบอกว่าให้ถอยหลัง ก็เพราะว่าเรามีกระจกมองข้างไงล่ะครับนะครับ ในการกะระยะนะครับ เรามีกระจกมองข้างในการมองนะครับ ถ้าเราเดินหน้าเราไม่มีกล้องรอบคันนะครับ เราไม่มีกล้องรอบคัน เราไม่รู้เลยว่าด้านหน้าล้อแม็กเราจะไปคู่ฟุตบาทไหมนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องถอยหลังนะครับ เมื่อเราถอยหลังนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างนะครับ เราจะเข้าทางฝั่งขวาใช่ไหมนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนครับ เราจะไปทางขวาหมุนพวงมาลัยไปทางขวาครับ หมุนพวงมาลัยไปทางขวาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็แล้วก็ดูท้ายนะครับ ดูท้ายปั๊บปั๊บปั๊บถอยหลังมาปั๊บนะครับ ดูท้ายรถเรานะครับ ว่าไปบังส่วนที่เป็นฟุตบาทหรือยังนะครับ ถ้าบังเรียบร้อยปุ๊บเราก็คือล้อตรงครับ พอคือล้อตรงเราก็ถอยมาสักแป๊บหนึ่งนะครับสักประมาณวิสองวิถอยมาปุ๊บนะครับ เราก็หมุนซ้ายให้หมดครับ พอหมุนซ้ายนะครับ ช่วงนี้เราก็เท้าเตะเบรกนะครับค่อยๆลดปล่อยรถไหลนะอย่าเพิ่งทำเร็วๆนะจังหวะนี้คือทำช้าๆนะครับค่อยๆปล่อยรถไหลนะครับช้าๆช้าๆแล้วเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ดูว่าตัวถังเรานะครับขนานกับฟุตบาทหรือยังนะครับ ดูปุ๊บนะครับไอตัวฟุตบาทเนี่ยจะเริ่มเผยออกมาเผยออกมาจากตัวถังของเรานะครับ เริ่มเผยออกมาเริ่มเผยออกมาปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ เราก็เล็งดีๆครับ ดูว่า ตัวถังของเรานะครับ ขนานกับฟุตบาทหรือยังนะครับ เมื่อขนานปุ๊บเราก็เบรกแล้วเราก็คืนล้อตรงครับนะครับ เมื่อคืนล้อตรงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ P นะครับจอดรถไปทำธุระของเราได้เลยนะครับ แต่ก็ ขอแนะเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าอย่าจอดชิดมากเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราเปิดประตูเนี่ยนะครับ มันอาจจะออกลำบากนะครับ เปิดประตูไอ้ขอบประตูเราอาจจะไปชนขอบฟุตบาทนะครับเวลาเราเปิดประตูออกไปเนี่ยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าถ้าเราชิดมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเราห่างมากเกินไปก็ไปบังรถเพื่อนคนอื่นนะครับ เราก็จอดประมาณพอดีพอดีนะครับกะว่า ประตูเราเนี่ยเปิดมาแล้วมันไม่ชนขอบฟุตบาทก็โอเคแล้วนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการจอดรถเทียบฟุตบาทฝั่งขวานะครับ โดยที่ไม่มีเส้นนะครับ มีแต่ฟุตบาทเพียวๆเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะ เวลาผมไปจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะครับ ได้รู้ได้ทราบได้รู้วิธีการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ๊ะมันไม่ได้จอดดอกมันไม่ค่อยได้จอดอย่างนี้หน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เวลาเจอสถานการณ์จริงนะครับ เจอสถานการณ์ที่เหมือนกันคล้ายกันนะครับ ก็เอ๊ะเคยดูคลิปพี่ตั้มประมาณนี้นะ มันต้องเลี้ยวประมาณนี้กลับประมาณนี้นะ เมื่อไปเจอสถานการณ์จริงนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถทำได้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ